เยี่ยวเหนียวรอดตัวนี่น่าจะเป็นครับที่พอจะอธิบายความรู้สึกหลังจบเกมเมื่อคืนของแฟนเชลซีได้หลังสโมสรรักของพวกเขาสามารถพลิกกลับมาชนะเวสต์แฮมได้อย่างหวุดหวิดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ทว่าแม้จะชนะแต่มันกลับยังมีเสียงติบ่นจากแฟนๆพอสมควรและแน่นอนแหละครับว่าเรื่องนี้มันมีสาเหตุว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL เฟี้ยวหลังเกมของเราจะไปพูดถึงทุกประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมเชลซีเมื่อคืนกันครับเริ่มตั้งแต่การจัดทัพครับกุนซือโทมัสทูเคิลวางหมากมาในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งน่าสนใจคือการส่งเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังใหม่ป้ายแดงออกสตาร์ทนัดแรกทันทีกองกลางก็ได้ข่าวดีครับมาเตโอโควาซิชหายเจ็บกลับมาสนามได้อีกครั้งส่วนกองหน้าสองคนเลือกใช้เป็นแข้งตัวเล็กทั้งคู่อย่างราฮีมเซอร์ลิงและก็คริสเตียนพูลิซิชถัดมาด้วยเรื่องรูปเกมที่ต้องบอกว่าเล่นได้ไม่ดีและก็เล่นไม่ดีมาหลายนัดแล้วจึงทำให้แฟนๆไม่พอใจทางแฟนเชลซีและทุกคนที่ติดตามดูสิงห์บลูบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังจะเห็นว่า pattern การเล่นที่ดูค่อนข้างซ้ำซากจำเจเหลือเกินนั่นคือการจ่ายเน้นชัวร์เคาะไปเคาะมาไม่ค่อยกล้าจ่ายทะลุช่องแบบเสี่ยงๆพอไปไม่ได้ก็เคาะวนไปวนมาคือทีแรกมันก็พอไปได้ครับแต่หลังๆดูเหมือนคู่แข่งจะเริ่มจับทางกันได้หลายทีมแล้วเชลซีมักจะเอาแต่ลำเลียงบอลขึ้นผ่านทางวิงแบ็กเป็นหลักใหญ่พอมาเกมไหนริมเส้นโดนประกบติดก็จะไปไม่ค่อยเป็นหรือเรียกได้ว่าช่วงนี้พวกเขามีปัญหาเกมรุกไร้ไอเดียเกมเมื่อคืนมีจังหวะขยันเคราะห์แต่กองหน้ากลับเป็นตัวเล็กๆอย่างสเตอร์ลิงกับพูลิซิชมันจะโหม่งได้อย่างไรถูกไหมทำให้เกมครึ่งแรกของเชลซีครับแทบจะไม่มีจังหวะหวือหวาเวสต์แฮมเองก็เช่นกันซึ่งพอมาสู่ครึ่งหลังนะครับทีแรกก็ดูเหมือนพวกเขาจะยังไม่ค่อยตื่นไม่มีการพัฒนารูปแบบเกมเท่าที่ควรจนมาเสียประตูจากลูกเตะมุมโดยมิคาเอลอันโตนิโอเป็นคนซัดโดยพอโดนลูกนี้ไปนะครับแฟนสิงห์บลูหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันว่า set piece อีกแล้วเหรอวันนี้เพราะนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเชลซีมีปัญหาเรื่องลูกตั้งเตะบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นทางรุกหรือทางรับเกมกับเอเวอร์ตันได้เตะมุมสิบหกครั้งก็ทำอะไรไม่ได้นัดเจอกับสเปอร์ก็โดนตีเสมอจากลูกเตะมุมเกมแพ้ลีดก็โดนโรดิโก้โหม่งจากลูกฟรีคิกรวมไปถึงเกมก่อนกับเซาท์แฮมป์ตันก็เก็บตกจากการสกัดลูก set play ได้ไม่ดีจนเสียประตูนี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่พวกเขาต้องรีบปรับปรุงแก้ให้ได้แต่ทว่าการเสียลูกนี้นะครับดูเหมือนจะทำให้สิงห์บลูเริ่มตื่นทูเคิลเปลี่ยนเอาเบนชีวิลและไคฮาแวร์ตลงมาในช่วงนาทีเจ็ดสิบจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเสี่ยงมากขึ้นกล้าจ่ายกล้าแทงทะลุช่องและมันก็เป็นผลเตียโกซิว่าครอสลูกจากแดนหลังไปให้ชีวิลโชว์ยิงลูกยากแถมมุมแคบเข้าไปอย่างโคตรสวยงามและก็ยังไม่จบแค่นั้นครับชีวิลยังเป็นคนพาทำแอสซิสต์ให้ไคฮาแวร์ตที่ได้รับการติวมาจากเกป้าก่อนลงสนามเป็นประตูชัยในช่วงท้ายเกมพาทีมชนะไปได้อย่างโคตรหวุดหวิดแถมยังได้เยี่ยวเหนียวอีกหนึ่งสเต็ปนะครับหลังโชคดีได้ วี เอ อาร์ ตัดสินยกเลิกลูกยิงท้ายเกมของเวสต์แฮมเป็นเชลซีที่คว้าสามแต้มได้สำเร็จไปเฉยแน่นอนว่า Man of the Match เกมนี้อย่างไรก็ต้องให้เขาครับเบนชิเวลลงมาพลิกเกมอย่างแท้จริงต้องขอชื่นชมว่าเขาจะเริ่มกลับมาสู่ฟอร์มเก่าก่อนเจ็บได้แล้วดูมีโอกาสที่ดีจะกลับมาที่ตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมอีกครั้งส่วนอีกคนวันนี้ที่น่าชื่นชมและเล่นได้ดีไม่แพ้กันนั่นคือเตียโกซินว่าวันนี้นอกจากแอสซิสต์แล้วนะครับทั้งเกมยังเล่นเกมรับได้อย่างชั้นเลิศปิดอันโตนิโอได้แบบอยู่หมัดอายุ ส สามสิบเจ็ด แต่กลับเล่นดีแทบทุกนาทีลงสนามสุดยอดจริงๆครับส่วนอีกนักเตะที่แฟนๆน่าจะสนใจนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าแนวรับตัวใหม่วันนี้ไม่มีบททดสอบอะไรยากๆแต่รวมๆก็ทำได้โอเคเกมรับสกัดได้ดีเกมรุกจ่ายบอลไม่ค่อยผิดพลาดถือว่าสอบผ่านสำหรับนัดแรกครับโฟฟาน่าส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับคือเอาอย่างไรดีกับเรื่องเกมรุกเราต้องบอกว่าในตอนนี้ครับเกมรุกของทีมใหญ่เชลซีดูน่าหนักใจที่สุดเพราะว่าแม้พวกเขาจะเก็บสามแต้มได้แต่การยิงได้เพียงแปดประตูและเสียถึงเก้ามันอาจส่งผลในปัญหาระยะยาวได้ดังนั้นถ้าพูดกันแบบกว้างๆนะครับคือพวกเขาจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนการเล่นเกมรุกให้หลากหลายโดยหลักๆเราคิดว่าพวกเขาจำเป็นต้องกล้าเล่นกล้าจ่ายเสี่ยงๆให้มากกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากที่พวกเขาได้ปีแอร์เอเมริกออบามยองกองหน้าคนนี้จะสามารถเข้าเป็นจุดเปลี่ยนในเกมรุกของสิงห์บลูเชลซีได้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับการได้สามแต้มถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดแล้วสำหรับเกมฟุตบอลลีกและนี่เป็นประเด็นหลังเกมทั้งหมดที่เราหยิบมาพูดกันเกมหน้าเชลซีจะมีโปรแกรม ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มด้วยการออกไปเยือนดินาโมซาเกร็บก็ต้องมารอดูกันละครับว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะสองนัดติดเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอิมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ